ที่รับเป็นคดีพิเศษได้ครับ สองคือที่บอกว่าไปถึงเทวดาหรือไม่ตรงนี้ผมว่าแม้กระทั่งตัวผมเองก็ตั้งคำถามนะครับ และผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านเองก็ตั้งคำถาม แต่ต้องเรียนเรื่องนี้นะครับว่าเราต้องให้เวลาเจ้าที่กรมสอบสวนพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ทำงานก่อน เพราะบางครั้งเนี่ยหลายกรณีเราพบว่าเจ้าที่เขาทำงานแต่ไม่ได้มาแถลงรายวัน ก็อาจจะส่งผลต่อเรื่อง
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกมเดิม
คือไม่ได้ตามกระแสจำเคสที่
เอ้า
มีการไปจับกุมแป้งนาโนดได้ไหมครับ ก็เห็นมากเลยทำได้ แล้ววันหนึ่งก็มีการมาแถลงข่าว
ทำไมรู้สึกว่าโทรศัพท์มันแหลกๆแปลกๆ เหมือนมันจะหลุด
มองไงครับเพราะว่าตอนนี้
เหมือนตัวอัดคลิปมันจะหลุด
เยอะมากกรมสอบสวนคดีพิเศษนะจ๊ะ
จริงจริงๆแล้วอ่ะ พอเรา ดูดูองค์ประกอบได้ว่ามันเป็นคดีพิเศษและมีความ
เคมาเลเวลเก้าเลยมาทุกคน
ไหนเนี่ย ถ้าจะให้ คดีมันดำเนินไปอย่างรวดเร็วครับให้ทันการทำสำนวนและส่งฟ้องเนี่ยผมว่ามันมันไม่ใช่ถ้าเราจะ
เล่นเลเวลเก้า จะได้ไปด่านอุ้ยนี่มาแล้ว
ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้ามาร่วมช่วยในคดีนี้ด้วย
เอาตัวใหม่มา นี่
เพราะว่าคดีนี้มันสเกลใหญ่ครับผู้เสียหายเยอะ
ไฮด้าตัวนี้คอมโบเก่ง
การออกมาทำแบบนี้มันสร้างความปั่นป่วนไม่ว่าจะขู่ฟ้อง ขู่ฟ้อง
พี่บู
ลูกค้าตัวเอง
มันมีผีเป็ดด้วยนะระวังด้วยนะ
เพราะทุกคนที่เป็นผู้ต้องหาคือลูกค้าของบริษัท ขู่จะฟ้องลูกค้าตัวเองทั้งหมดเนี่ยเป็นแสนคนถ้าจะฟ้องแต่จะฟ้องแค่ห้าถึงเจ็ดคนนี้ก่อนนะอ้าวทำไมไม่ฟ้องทั้งหมด
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีใบบัวอีกอะ
อะไรดี
การทำแบบนี้เป็นการประวิงเวลาหรือเปล่าครับ ให้มันทำสำนวนไม่ทันคุณไปเพิ่มพยานหลักหลักฐานทีละนิด
เฮ้ย ได้อีกแค่สามตัว
ให้มัน ต้องมาทำใหม่หมดเลยจะต้องมาเรียงใหม่ทำอะไรให้มันมั่วซั่วยุ่งเหยิง
อะ
แล้วตอนนี้
ไปแบบนี้ไปแบบนี้
เรายังไม่รู้ว่าเราจะได้กี่ผัดกันแน่ เพราะว่าถ้าเราเป็นคดีพิเศษนะครับ
โอเคเราจะไหว
แล้วแชร์ลูกโซ่จริง เราก็จะได้เต็มแม็กเลยเจ็ดเจ็ดผัด แต่ตอนนี้ได้สามถึงสี่สี่ผัด เนี่ยมันเกี่ยวข้องทั้งหมด
เราไม่จำเป็นต้องเอาใบบัวมาก็ได้นะ เพราะเราใช้ไอไอพี่หนวดก็ได้
บรรดา
จัดการ
บอสเนี่ยอาจจะอยู่
เราใช้พี่หนวดจัดการก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องมีใบบัว
แปดสิบสี่วันเนี่ยยังไม่ชัดถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เราเล่นแบบไม่ใช้ใบบัว
แต่ละหมากเนี่ยมันมันมีผลไปหมด
พี่หนวดมันจัดการได้
ผมด้วยเชื่อคำที่อาจารย์โต้งท่านว่านะครับ ที่เจ้าหน้าที่ที่เขารับผิดชอบคดีนี้มีฝีมือและอีกอย่างการเปิดแผลเรื่องเทวดามาเนี่ยคนที่มีพลังพิเศษทั้งหลายแหละ
นี่พี่หนวดจัดการ
พี่ครับ
ที่ทำแบบนี้คนที่จับตามอง
มันมาอีกแล้ว
แต่
ครับ
เจ้าหน้าที่เขาไม่ทำตามกระแสหรอกคนที่พยายามจะสร้างกระแสขึ้นมาทำให้สังคมเทลงไปด้านนี้เทลงไปด้านนั้น
ขอบคุณครับ
ไปเปิดแผลตรงนี้ไปวางระเบิดตรงนู้น อย่าไปตามเกม
ฮะลองกันไว้ก่อนกันไว้กันไว้ก่อน
ให้กระบวนการมันเป็นไปตาม
กันไว้ก่อน
เจ้าหน้าที่รู้ดีที่สุดครับว่าอะไรมาก่อนอะไรมาหลังอะไรสำคัญฉะนั้นให้ใจเย็นๆเราก็ต้อง
พี่เบิ้มครูดาวอยู่ พี่เบิ้ม
นะครับ
ให้เวลาทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ หน่อยนะครับเพื่อความเป็นธรรมกับเขาด้วยเพื่อจะรับเดือดร้อนมาเต็มๆนะได้รับเป็นเจ้าภาพ
โอเค
คดีเรื่องของไอคอนนะครับเดี๋ยวผมพักตรงนี้แป๊บเดียวนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับทั้งสองท่านกันต่อนะครับถึงเรื่องราวของไอคอนกันครับสักครู่ครับ
เมื่อกี้อ่ะคนเรียกฉันบ้าด้วยแหละเพราะเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิล
อ่าน้องเบนไม่กินแล้วเหรอลูก
มา น่าจะไหว
กินไหมนั่ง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 ครับ
ลุกให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิล
นั่งครับ
ขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
น้องเบนมันมานั่งกินข้างล่างเหรอลูก
ยะ
ฮะ
บางสีเขียวเข้ม
มานั่งกินข้างล่างเจ้า
กัดหลักอย่างเมล็ดกัญชงและรวมสมุนไพรอีกหลากหลายชนิดมี
เออมานั่งกินข้างล่างเลย
ไม่ล้าซื้อสุกายะบาเมล็ดกัญชงสองชิ้นแถมฟรีอีกสองชิ้นโทรมาตอนนี้รับไปเลยสบู่สมุนไพรตราสัสกินอีกสิบก้อนราคาปกติรวมของแถม สี่พันหกร้อยเก้าสิบหก บาทพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทระยะเวลาโปรโมชั่น
โอเค
หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สินค้ามีจำนวนจำกัดรีบโทรก่อนสินค้าจะหมด
ไทยลักซ์รีโวกระบะประหยัดน้ำมัน
ดีน่าประโยชน์ดีๆมีให้ทุกสูตร คัสบู่เนื่องจากว่าให้ส่วนผสมจากธรรมชาติเพื่อบรรเทายาดมน้ำสูตรเดียวกลิ่นยูคาลิปตัส
อยากมาม่าก็มาม่ามาม่าอร่อย แม่ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวันสามสิบเอ็ดดูเวอร์ชันออนไลน์ทางแอปวัน ติดตามเรื่องใหญ่รายวันกันต่อนะครับเรายังคุยกันเรื่องประเด็นดิไอคอนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเจ้าภาพที่รับทำคดีนี้ก็คือกรมสอบสวน
ถั่วไททันนี่คือแบบ
ว่า ดี เอสไอ
เก่ง
นะครับทีนี้เราจะอยู่กับอาจารย์โต้งและอาจารย์ปริญนะฮะซึ่งจะมาวิเคราะห์เรื่องราวของดิไอคอนกันต่อนะฮะถามอาจารย์โต้งเพิ่มเติมพอดีมีผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาพอดีนะ
มันโคตรโหดอะถั่วไททันอะ
เขาบอกว่า ดี เอส ไอ เนี่ยเหมือนจะมีชื่อเสียงที่อาจจะไม่ค่อยดีอยู่บ้างนะครับที่โอนไปให้เนี่ยเพราะจะได้ไม่กระทบกับตำรวจหรือเปล่าผู้ชมมาอาจารย์ เราก็ต้องยอมรับก่อนประเด็นแรกว่า
เคมา
หน่วยงาน
สามเป้าสามเป้า
ก็หลายหน่วยงานก็มีภาพลักษณ์ที่ดีและไม่ดีครับครับส่วนถ้าจะบอกว่ามีชื่อเสียงที่ไม่ดีแต่จะต้องย้อนมองย้อนกลับไปดูว่าหน่วยงานนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง
ถั่วไททันมันกระโดดข้ามไม่ได้จ้ะ
ต้องยอมรับตรงกันว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ท่านอดีตอธิบดีดี
เฮ้ย
เอส ไอ เองเนี่ยที่ถูกดำเนินคดีนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เปลี่ยนยุคแล้วเปลี่ยนสมัยแล้วก็ต้องรอดูต่อว่าคดีเนี่ยก็จะมีความคืบหน้าชัดเจนและจะเป็นอย่างไรนะครับคือคือผมก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ ดี เอส ไอ ด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ผู้ถ่ายบัตรเสร็จยังครับลูก
คือคนตั้งข้อสังเกตเยอะ
ถ่ายเสร็จแล้ว
ที่เราอ่านคอมเมนต์เนี่ยไม่ได้โจมตี ดีเอสไอ
ได้บัตรมายังครับ
นะฮะแต่เอามาสร้างรายงานแล้วมาวิเคราะห์กันนะสำหรับ
ได้บัตรนักเรียนยังครับ ฮะ
อาจารย์เองมองเรื่องนี้ยังไงว่า
ครับครูได้บัตรนักเรียนยังครับ
บางท่านก็บอกเนี้ยเขาบอกว่า
เอ้า
ตอนแรก
ได้แล้วนี่ต้องได้สิ
ตำรวจก็ดีอยู่แล้วหรือจะทำควบคู่กันไปมันไม่ได้เชียวหรือไม่ต้อง
เดี๋ยว
มันจะใครจะไม่มีบัตรนักเรียน
โยกเยอะไหมแม้ว่าจะเข้าเกณฑ์เข้าข่ายก็ตามครับ
ก็อย่างที่
เคมาแล้วก็
น้องเพชรน้องเพชรถ่ายป่ะล่ะน้องเพชรอ่ะ
แนะนำไปผมว่า มันมันสามารถทำได้ครับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาร่วมช่วยเพราะว่ามันจะได้มีจำนวนบุคลากช่วยกันดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพราะว่า
ไม่ เคมา วางแล้วโจมตี เว็บจะมาแล้วนะ มันจะมาเป็นเว็บแล้วนะ
อย่างที่บอกสเกลมันใหญ่มากหลักฐานมันก็เยอะแล้วต้องมาดูอีกว่าอันไหนหลักฐานจริง
พี่มานั่งกินข้างล่างสิครับมาลูกมา
อันไหนหลักฐานไม่จริง
เร็วมานั่งกินข้างล่างเอาโทรศัพท์มานั่งดูข้างล่าง
อันไหนคำพูดจากหนอนนะครับอันไหนคำพูดจาก
มา พี่มานั่งกินข้างล่าง
เถื่อนจังว่า
แล้วมันหกใส่ที่นอนยายลูกมาแล้วโทรศัพท์มา
แต่มันมีครับเป็นการตั้งข้อสังเกตซึ่งมีกระแสสังคม
เคโลมาไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ชาวบ้านประชาชนเขาก็เฝ้ารอติดตามว่า
มานั่งกินข้างล่างครับมา เร็ว
สมมติว่าถ้าคดีนี้พยานหลักฐานมันดูแปลกๆนะครับ
มานั่งกินบนที่นอนยายเร็ว
โอ้
ดูเฮ้ยคนผิดทำไมไม่รับโทษถ้าเขาว่าผิดจริง
โห
ดี เอส ไอ ก็
มันเถื่อนจังวะ
เป็นการ declare ตัวเองเลยนะ
เฮ้ยโลมามันมาอีกแล้วอ่ะ
เพราะว่ามันข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแล้วพอมีการให้สัมภาษณ์มากมายการเดินเกมของทนายบอสพอลอยู่เนี่ยอาจารย์วิเคราะห์ยังไงว่า
เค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 
จะรอดไหมผู้เสียหายจะต้องทำยังไงถึงจะ เอาเรื่องได้
จริงๆผู้เสียหายทุกท่านเนี่ย ทุกท่านต้องถามตัวเองก่อนว่าท่านเสียหายจากเรื่องนี้ไหม เพราะว่ามันจะมีแม่ข่าย
หูโลมามันเถื่อนอ่ะ
เป็นสมาชิกของบริษัทนี้ครับ
เฮ้ยสวยแล้วไอตัว
คนที่เป็นสมาชิกของบริษัทนี้จะถูกดำเนินคดีและเขามีความผิดนะครับต้องเป็นคนที่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเพราะบางคนเนี่ย
ถังมันมา
ไปมีไปเปิดบิลไปสร้างสมาชิก แต่ไม่มีลูกข่ายต่อจากตัวเองอันนั้นก็ไม่มีใครเดือดร้อนมีแต่เขาเองที่เดือดร้อนแต่ขีดเส้นใต้ตรงนี้ว่าทุกคน เป็นลูกค้าของบริษัท The iCon ซึ่งตอนนี้กลายเป็นว่าบริษัทกำลังจะดำเนินคดีกับลูกค้าตัวเอง แต่แผลที่คุณเปิดไม่มีแล้ว
เฮ้ยไอโลมา
ไม่ต่อ
no
ทำไมไม่สานต่อ เทวดาตัวย่ออะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว
เคถั่วไททันไม่โดนลูกโคมหรอก
เวลาเทวดา รีบไปเดือดร้อนจะเป็นคนที่มีแผลไม่ทราบไม่แน่ใจ
เถื่อนจัดเถื่อนจัด โลมาควรถึงก่อนใครถึงก่อนใครถึงก่อนโดนเนี้ยก่อนโลมา
เพราะอะไร
yes
นะว่าณตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าทางฝั่งของทนายบอสพอลเองเนี่ยเขาพยายามจะสื่อสารบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวแทนที่จะมาเป็นพยานให้กับฝั่งสิบแปดบอสเป็นหลักพันคนนะแล้วจะบอกว่าคนเสียหายเนี่ยเป็นคนขายของไม่ได้เองนะในเรื่องระบบตัวแทนเนี่ยบริษัทไม่ได้มีนโยบายแบบนั้นอาจจะเป็นทางข้อของสิบแปดบอส
เฮ้ย สวยละ รถแล้วทับรถไปซะ
อ่านี่เป็นแรก
เฮ้ยมันจะผุดมาจากใต้ทะเลปะเนี่ย
เหมือนกับการรบอ่ะฝ่ายนี้มีกำลังเยอะนะแต่ในฝ่ายนี้ก็มีกำลังเยอะเช่นกันนะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ตรงกลางก็ต้องเริ่มหวั่นๆเหมือนกันนะว่าจะรบเนี่ยจะชนะหรือแพ้กรณีนี้ก็คล้ายๆกัน
หือ เฮ้ยมันทับตัวไททันเลยเหรอ
ไม่รับจะดีกว่า ก็บอกว่าแค่เป็นต่อปากต่อคำเนี่ยนะ
บอกให้เกิดเกิด
ใช่
มีเบอร์อะไรแปลกๆเราไหลไม่ได้อะ
อาจจะเป็นงานก็ได้ ใช่
คือเบอร์กับตำรวจ โทรหาพี่บอสสี่ห้ารอบไม่รับเลย
เฮ้ยมันทับทุกตัวเลยอะไอตัวรถอะ
โทรหาพี่หน่อยค่ะ
ใจเราเองเลยต้องระมัดระวังนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงนะคะช่วงหน้ากลับมาฟังข่าวชัดๆกันต่อ แต่ผมที่ขาดหลุดร่วงเยอะอยู่จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรงนุ่มสวย
พี่หนวดช่วยด้วย
หน้าประตูบ้าน
โอ้ไม่นะ อ้าว จะไหวไหม โอเคไหว โอ้โชคดีโชคดีโชคดีไปโชคดีไป โอเค
กับ
โห
คุยกันวันนี้อย่างที่บอกมีเรื่องของไอคอนกรุ๊ปมาคุยกันหน่อยนะฮะหลังจากที่เราก็รายงานกันต่อเนื่องกรณีทนายของบอสพอลที่ออกมาให้สัมภาษณ์ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือเรื่องของการออกมาให้สัมภาษณ์มันจะมีการดำเนินคดีกับคนนั้นคนนี้หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะเป็นการขู่หรือเปล่าแต่ว่าด้านหนึ่งต้องยอมรับว่า ผู้เสียหายบางส่วนบางคนก็กังวล
หมูวางไปแล้วยิงยิงยิง
เรื่องนี้กันหน่อยนะครับต้อนรับแขกรับเชิญของเรา
มันจะไหวปะเนี่ย
ผู้เสียหายเท่าไหร่นะตอนนี้ก็พันกว่าคนนะพันกว่าคน
ตอนนี้คือซอมบี้คือมาเถื่อนมาก
จำเป็น
ไอตัวรถมา รถมา
ใจคนมันสกปรกได้แต่ใหญ่หาพระบิดา
ไอตัวรถมันมาสวยแล้ว
อันนี้คงไม่ไปต่อแล้วล่ะค่ะถ้าลองพูดกันถึงขนาดเรื่องถามอาจารย์อาจารย์นะคะท่านมหาให้ความรู้กับ
เร็วๆครูดาวเร็วๆถั่วไททัน
เป็นประโยชน์มากทำให้อาจารย์แบบว่าพิจารณาตามเหตุตามปัจจัยได้ว่าเออมันก็ไม่มีปัจจัยอะไรที่จะสามารถ
ทับ
ทำอันตรายแก่เราได้แต่ก็เป็นประโยชน์มากก็
เรียบร้อยทับถั่วไททัน
มหาพูดอย่างเงี้ยมันก็ใช้ประโยชน์ได้จริงอย่างเรื่องของการสร้างศาลาลงธรรมวิหารอะไรต่างๆนานาเนี่ยอาจารย์พูดด้วยความสุจริตใจ
ทับมัน
จำเป็นต้องก่อสร้างเยอะแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องก่อสร้างการก่อสร้างควรก่อสร้างเพื่อความจำเป็นแต่เกินกว่าความจำเป็นอย่าไปก่อสร้าง เพราะมันเกินกว่าพอดีพุทธเลยบอกว่าอย่าทำมากเกินไปก็เป็นเหตุแห่งความเสื่อมในศาสนาเพราะไม่เอาไปลงทุนกับหัวใจคนกับความรู้ในการศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าเราก็เห็นอยู่แต่โดยคณะสงฆ์อาจารย์ปกป้องพระดีอยู่แล้ว
โอ้สวยละ เฮ้ยมีโอกาสแพ้นะเนี่ย
กราบกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่ออินทวายมีการไปกราบครูบาอาจารย์อีก
พี่ผ้าอ้อมหนูหายไปไหนเพชร
ที่ท่านทำประโยชน์ต่อ
ผ้าอ้อมหนูหายไปไหน
ดังนั้นอาจารย์เนี่ย
มีแต่มีแต่ไอ้นี่มาผ้าห่มผ้าอ้อมไปไหน
คำว่าคณะ
ไม่ได้ลงมาเหรอ
สงฆ์เนี่ยอาจารย์ไม่รวมทั้งหมด
เนี่ยอยู่ข้างล่างหรือไหมผ้าอ้อม
ก้อน
ผ้าอ้อมเจมเช็ดแต่ที่นอนยายผ้าอ้อมหนูมีไหม
ปฏิบัติโนเป็นเนื้อนา
เออเช็ดแต่ผ้าอ้อมผ้าห่มยายที่นอนยาย
อันเนี้ยเราควรที่จะต้องออกมาชี้แจงบอกกล่าวตามหลักคำสอนว่าพระแบบเนี้ยไม่
เรียบร้อยทับทีเดียวโดนแน่ทั้งหมดเลย เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเก่งมาก
อ่ะจบจบเกม
ไปวิจารณ์มันนะต้องเข้าใจว่าประเทศไทย
เรียบร้อย เรียบร้อย จบเกม สู้ไม่ไหว แพ้
ไม่ได้มาทำมวย ตัวเนี่ย มันมาจากรากศัพท์
โอ้
มันมาจากรากศัพท์แบบที่พวก
เอ้าทำไมมัน
เออยังไงอะแต่ถ้าพูดออกทีวีมันหยาบคาย
มันโดนแค่ตัวเดียวอ่ะรถถังอะมันจะไปลงน้ำได้ยังไง
พูดคำหยาบคายได้
เนี่ยมันโดนแค่ตัวเดียวจบละ จบ
เข้าใจผมเลยพูดพระนวยไง
จบ
หน่วยครับพระนายบวกอะไร
นั่นไงบอกแล้วจบ
คำหยาบคายอาจารย์บวกอะไรวะ เน้นคิดว่าเออเรียกเรียกแค่นี้แล้วอย่าเรียกแบบนี้อีกนะคะ
ไม่เอาใบบัวมานี่มันเล่นยากมากอ่ะ นี่มันเป็นเพราะว่าซอมบี้นี่มันเป็นเพราะว่าเลเวลเก้ามันยากหรือว่า มันมาเยอะมากอ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ใบบัวนี่เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รอดโอเค อี พี หน้า